สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้หรือทุกวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมของทุกปีนั้นเป็นวันงดสูบบุหรี่โลกนะครับโอกาสนี้เราจึงอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมที่ยังคงสูบบุหรี่กันอยู่ให้เริ่มลดละเลิกการสูบบุหรี่ครับเพราะอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าการสูบบุหรี่นั้นมีแต่โทษครับ
อืม
ไม่ใช่เฉพาะตัวผู้สูบเองแต่ว่าคนรอบข้างเนี่ย
ค่ะ
ก็จะพลอยได้รับควันพิษไปด้วย
ใช่ค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มักจะได้ยินอยู่บ่อยๆนะคะว่าเอ๊ะคนที่สูบบุหรี่เนี่ยจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งต่างๆ อันตรายรุนแรงมาก แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่อยู่รอบข้างก็มีความเสี่ยงที่จะป่วยที่จะได้รับเป็นโรคร้ายได้หนักไม่แพ้กันเลยค่ะ
ครับ ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเขาเรียกว่าควันบุหรี่มือสองนั่นเองนะครับอันตรายรอบด้านทีเดียวเริ่มจากคนในครอบครัวครับที่อาจจะได้รับอันตรายจากควันบุหรี่คือถ้าเกิดเป็นคู่สมรสของผู้สูบบุหรี่เนี่ยนะครับสามีหรือภรรยาสูบบุหรี่ตามข้อมูลบอกครับว่าจะมีความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งปอดมากกว่าคู่สมรสที่ไม่สูบบุหรี่ถึงสองเท่าและมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจสามเท่าครับรวมถึงจะเสียชีวิตเร็วกว่าปกติถึงสี่ปีขณะที่ลูกๆครับหากได้รับควันบุหรี่ก็จะป่วยเป็นโรคหลอดลมอักเสบปอดบวมหอบหืดนะครับรวมถึงหูชั้นนอกอักเสบและหากเป็นสตรีมีครรภ์ถ้าเกิดมีพฤติกรรมการสูบบุหรี่ของคู่สมรสด้วยเนี่ยนะครับหรือแม้แต่กระทั่งตัวเองก็อาจจะมีโอกาสในการแท้งและอาจทำให้ทารกในครรภ์สมองเติบโตช้ากว่าปกติด้วยครับ
และนอกจากคนในครอบครัวแล้ว คนรอบข้างอย่างเพื่อนร่วมงานก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะ ยิ่งที่ทำงานไหนไม่จำกัดพื้นที่ในการสูบบุหรี่ หรือแม้แต่ในผับในบาร์ที่เราไปเที่ยวนี่แหละค่ะ ถ้าเกิดคิดว่าเอ๊ะเปิดแอร์เปิดเครื่องปรับอากาศแล้วเนี่ยจะช่วยฟอกอากาศเสียๆออกไปได้ แต่ว่ามีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ค่ะคุณผู้ชม แสดงให้เห็นว่าเครื่องฟอกอากาศเนี่ยไม่สามารถป้องกันอันตรายจากควันบุหรี่ได้นะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงถ้าเกิดว่าคุณได้รับควันบุหรี่มือสองวันละสามชั่วโมงขึ้นไป จะมีอัตราการเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งลำคอได้มากกว่าผู้ไม่ได้รับถึงสามเท่าค่ะ
และที่ผ่านมาทางภาครัฐเขาก็ออกมาตรการควบคุมการสูบบุหรี่ในที่สาธารณะนะครับแต่ว่าก็ยังมีผู้ที่ฝ่าฝืนอยู่นะครับเห็นได้จากอัตราการตรวจวัดค่าปริมาณควันบุหรี่มือสองตามสถานที่ต่างๆเผยแพร่ผ่านทางซูปแมกกาซีนครับ
ค่ะ
อย่างตามตลาดสดเนี่ยตลาดนัดต่างๆก็ยังมีผู้ละเมิดคำเตือนนะครับยังคงสูบบุหรี่กันอยู่ถึง เจ็ดสิบสี่ กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
รวมทั้งตามสถานที่สถานีบริการขนส่งต่างๆเนี่ยนะครับก็ยังมีผู้ละเมิดอยู่กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้านอาหารภัตตาคารเนี่ยครับยังมีคนละเมิดคำเตือนฝ่าฝืนการสูบกันอยู่เนี่ยนะครับอยู่ประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงศาสนสถานวัดวาอารามโบสถ์ต่างๆเนี่ยครับกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับ
ค่ะในส่วนของสถานที่ราชการก็ยังมีผู้ละเมิดสูบบุหรี่นะคะอยู่ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะสถานที่บริการสาธารณสุขประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โรงเรียนนะคะก็ละเมิดกันไป ยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอาคารในมหาวิทยาลัยมีผู้ละเมิดสูบบุหรี่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะเป็นสถานที่ที่มีการจำกัดพื้นที่เพื่อป้องกันสุขภาพของผู้ที่ไม่สูบบุหรี่แต่ว่าแหมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะว่าก็ยังคงมีคนละเมิดอยู่นะคะ
ครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ทำงานอยู่ตามสถานที่ที่มีบุคคลที่ละเมิดสูบบุหรี่กันอยู่เนี่ยนะครับตรงนั้นเนี่ยเลี่ยงไม่ได้เลยครับที่จะได้รับควันพิษไปเต็มๆเพราะว่าเราทำงานในแต่ละวันอย่างน้อยก็
อืม
แปด ชั่วโมง เก้า ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงกันบ้างรวมถึงใครที่ทำงาน
ค่ะ
หก วันต่อสัปดาห์อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับก็จะมีโรคภัยตามมาอันตรายต่างๆเพียบเลย
ค่ะหนักหน่อยนะคะสิ่งที่เราต้องช่วยกันก็คือจะทำอย่างไรให้ที่ทำงานของเราปลอดบุหรี่ค่ะเรามีคำแนะนำของผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะกับการสร้างเสริมสุขภาพในที่ทำงานจากสมาคมพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมค่ะซึ่งที่ทำงานไหนจะนำไปใช้เราก็ไม่ว่ากันค่ะ
ก็เริ่มต้นจากการนึกถึงใจเขาใจเรานะครับนำมาจากบทความหยุดรมควันบุหรี่เพื่อนร่วมงานครับเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ Thai Health ครับโดยเขาแนะนำบอกว่าการที่จะทำให้สถานประกอบการหรือที่ทำงานของคุณนั้นปลอดบุหรี่ได้เนี่ยมีทั้งปัจจัยหลักนะครับก็คือเจ้าของกิจการหรือผู้บริหารคนกลุ่มนโยบายเนี่ยแหละครับต้องให้สิทธิอันชอบธรรมกับพนักงานในการที่จะปกป้องตนเองจากการได้รับอันตรายจากควันบุหรี่โดยกำหนดเป็นนโยบายนะครับออกมาใช้ร่วมกันทั้งบริษัท
อืม
แล้วก็มอบหมายให้มีคณะทำงานที่รับผิดชอบในการดูแลรวมถึงพนักงานทุกคนต้องปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดนะครับทั้งคนที่สูบแล้วก็ไม่สูบบุหรี่ครับ
ค่ะนอกจากนี้ยังมีปัจจัยรองค่ะคุณผู้ชมที่เอื้อต่อความสำเร็จของมาตรการนี้ก็คือการจัดสภาพแวดล้อมที่ทำงานให้ปลอดควันบุหรี่ก็หมายถึงจัดพื้นที่เขตสูบบุหรี่โดยเฉพาะไปเลยนะคะและต้องอยู่นอกตัวอาคารเท่านั้นแล้วก็มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพิษภัยของบุหรี่กับพนักงานทุกคนค่ะแล้วก็วางนโยบายสนับสนุนให้คนเนี่ยเลิกสูบบุหรี่ด้วย
ถ้าเกิดทำได้เนี่ยนะครับผลที่ตามมาไม่ใช่แก่จะดีเฉพาะสุขภาพเท่านั้นนะครับผู้ที่สูบบุหรี่ก็จะช่วยลดการสูบไปได้โดยปริยายแล้วก็นำไปสู่การอยากเลิกสูบบุหรี่ไปเลยนะครับเนื่องจากก็มีข้อจำกัดต่างๆอย่างที่สองก็คือคนที่ไม่สูบบุหรี่ก็จะได้สัมผัสกับควันบุหรี่มือสองน้อยลงซึ่งก็ตอบโจทย์ในเรื่องของสุขภาพความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงานก็จะดีขึ้นครับสุดท้ายเจ้าของกิจการนั้นเองก็สามารถลดต้นทุนแฝงต่างๆอย่างเช่นระยะเวลาในการทำงานของพนักงานที่สูบบุหรี่ช่วงเวลาที่พนักงานคนนั้นเนี่ยเขาออกไปสูบบุหรี่
อืม
ก็จะได้ทำงานกลับมาทำงานเพิ่มขึ้นด้วยเนี่ยนะครับรวมถึงค่าใช้จ่ายในการทำความสะอาดออฟฟิศของเราที่สำคัญคือสามารถช่วยเพิ่มผลผลิตของกิจการได้มากขึ้นด้วยครับ และนอกจากนี้นะครับพิษภัยของบุหรี่นั้นยังเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับอย่างที่เราทราบกันว่ามีเรื่องของควันพิษนะครับและนอกจากนั้นก้นบุหรี่ที่ทิ้งลงไปเนี่ยนะครับยังมีสารเคมีอันตรายเพียบเลยด้วย
ค่ะ แหมที่เราพูดมาต้องบอกคุณเกณฑ์สิทธิ์คุณผู้ชมนี่ยังหาประโยชน์ของการสูบบุหรี่ไม่เจอเลยนะคะเพราะฉะนั้นช่วยกันเถอะค่ะช่วยกันลดละและเลิกการสูบบุหรี่นะคะถ้าเกิดว่าอยากจะทำแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรวันพรุ่งนี้เรามีคำแนะนำการเลือกทานอาหารเพื่อที่จะให้ลดความอยากในการสูบบุหรี่ให้น้อยลงด้วยพรุ่งนี้มาติดตามกันได้ต่อนะคะ
ครับ ครับ